ค่ะกรณีที่ลูกค้าหมุนไปแล้วแล้วหมุนแน่น เวลาเอาแล้วก็ตัวนี้อาจจะ ติดกับตัวนี้ไม่ได้แน่นนะคะ ตัวนี้เราสามารถที่จะหมุนถอดออกได้นะคะ เอาออกอ่ะพอออกแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้อาจจะติดแน่น เราสามารถที่จะหมุนตรงนี้ออกได้นะคะหมุนออก เร็วๆวิดีโอมันจะช้า แล้วตรงนี้ค่ะ เราสามารถเวลาที่เราจะใส่เข้าเนี่ย เอามือดันข้างล่างไว้ เอามือดันข้างล่างไว้นะคะ ตรงนี้มันจะเป็นโฟม แต่เราสามารถที่จะดันตรงนี้ไว้ได้นะคะ แล้วก็ล็อก ดันไว้ ค่ะ แนะนำให้ลูกค้าหมุนตรงนี้ให้แน่นเลย เพื่อที่เวลาเราใส่ตัวนี้กลับเข้าไปเพิ่มเนี่ย เวลาเราหมุนออกเนี่ยมันจะได้ไม่ติดออกมาอีก แต่ตัวนี้เวลาติดออกมาหรืออะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาค่ะ สามารถใส่กลับเข้าไปเพราะมันเป็นเกลียวนะคะ